วันนี้วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สถานที่ตรงนี้คือที่หมู่บ้านวิจิตรรังสรรค์หรือว่าบ้านควายนะคะ หมู่เจ็ด ตำบลวังไก่เถื่อน อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท แล้วก็เราอยู่นะใต้ต้นต้นไม้ใหญ่ ใต้ต้นไม้โบราณอายุหลายร้อยปีนะคะ สถานที่แห่งนี้นะคะ ก็จะทำให้เป็นสถานที่ที่มีผู้คนมาสวดมนต์ทำสมาธินะคะ แล้วก็แผ่เมตตาจิตให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะ เจ้าของที่นะคะ เดิมเจ้าของที่เนี่ยใจบุญนะคะ ก็อนุญาตให้สามารถทำสิ่งต่างๆได้นะคะ เพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันย่าเรือนกับปูงานะคะ แล้วก็ญาติพี่น้องทุกคนก็มาช่วยกันทำสถานที่ตรงนี้ให้เกิดขึ้น ก็บรรยากาศร่มรื่นนะคะ ใต้ร่มไม้ใหญ่นะคะ ซึ่งเดิมนะตรงนี้เนี่ยเมื่อหลายร้อยหลายร้อยปีหรือว่าเป็นพันปีนะคะ ก็เป็นวัดเก่า ซึ่งไม่เอ่อสักไม่เกินร้อยปีที่ผ่านมาก็ยังมีซากโบราณสถานหรือว่ามีพระพุทธรูป มีผู้คนมาขุดเอาสิ่งต่างๆจากบริเวณนี้ไปมากมายนะคะ พรุ่งนี้นะคะ วันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เช้านะคะ เวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้า เราก็จะทำบุญเลี้ยงพระนะคะ เพื่อที่จะได้แผ่เมตตาอุทิศบุญกุศลนี้นะคะ ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าให้กับทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่เคยอยู่ณสถานที่ตรงนี้นะคะ ปกปักรักษาพื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็ขออนุโมทนาบุญร่วมกันกับทุกท่านนะคะ ที่ได้มีส่วนร่วมช่วยกันให้สถานที่แห่งนี้นะคะ เป็นสถานที่ที่สามารถใช้งานและเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันได้ บริเวณนี้นกเยอะมากเลยนะคะ นี่เห็นนกเป็นแบบยี่สิบเป็นสิบสิบตัวเลยนะคะ นกต่างๆ เหมาะแก่การนั่งสมาธิ เหมาะแก่การทำเอ่อเหมาะแก่การสวดมนต์ อุ๊ย ตัวอะไร ได้ยินเสียงนกตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็ใต้ร่มไม้นี้นะคะ ก็ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ เหมาะอย่างยิ่งที่เราจะมาสร้างความดีร่วมกันตรงนี้นะคะ ก็ขออนุโมทอนุโมทนาบุญทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ